สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ก็จะให้ผลในช่วงเดือนตุลาคมทั้งเดือน การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวกรกฎในเรื่องดวงดาวนิดหนึ่ง ดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ในเรือนชะตาที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูง นะคะ แล้วก็ พี่น้องนะคะ เพราะว่าจะอยู่ในเรือนสหัชชะพันธุ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะคะความรักจะข้องเกี่ยวกับคนรอบตัวทั้งสิ้น นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งส้มก็ต้องบอกว่า ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาเนี่ย นะคะ อาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องระวังหน่อย ความรักที่ไปข้องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะ ความรักที่เกี่ยวกับคนรอบตัวเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ เท่ากับในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลานะ ครึ่งเดือนหลังตุลาเนี่ยทุกอย่างจะคลี่คลาย นะคะ อะไรที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกตุลาเนี่ยนะคะ ครึ่งหลังตุลาจะดีขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้นนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สำหรับคนที่เป็นโสด คนที่โสดเนี่ยมองว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะแบบชอบเพื่อนหรือเปล่า เพื่อนมาชอบเรา มีเกณฑ์ได้เพื่อนเป็นแฟน หรือความรักความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ เกี่ยวข้องกับบรรดาญาติๆหรือเพื่อนฝูงแนะนำ ญาติๆเพื่อนฝูงแนะนำคนรักมาให้นะคะ แต่ก็ต้องดูให้ดีโดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกของตุลา นะคะ แม้ว่าเขาจะคัดคนมาให้เราแล้ว เราต้องดูด้วยตัวเองด้วยนะ เพราะว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้โสดจริง หรือไม่บริสุทธิ์ใจกับเราได้เนาะนะคะ ถ้าเป็นในช่วงทางโล่งๆเนี่ยนะคะ ทางสว่างๆโล่งๆเนี่ยก็ต้อง เลย 16 ตุลาเป็นต้นไปถึงจะดีนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง เริ่มจากคนมีคู่นะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ Ten of Swords หัวกลับ ความสัมพันธ์คือมันตัดกันไม่ขาด ตัดกันไม่ขาดค่ะ ง่ายๆเลยนะ มันมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาแต่ก็ ไม่คิดที่จะจบกันนะ ยังสู้กันต่อ นะคะ สู้กันเองบ้าง ร่วมมือกันสู้กับคนอื่นบ้าง <laughs> ความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แดงวันหัวกลับนะ บางทีมันก็มีเรื่องราวเจ็บปวดในความสัมพันธ์ มันก็มีบ้าง นะคะ มันก็มีบ้าง แต่ว่าตัดกันไม่ขาด ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหามันเกิดจากอีโก้ส่วนตัวก็มี Ace of Swords เนี่ยขึ้นไพ่หนึ่งดาบ ปัญหาส่วนใหญ่นะ เกิดจาก ความต้องการส่วนตัวอยากให้คนรักเป็นอย่างที่เราต้องการ นะคะ มันเป็นความรู้สึกเอาแต่ใจก็มี หรืออีโก้เนี่ย เอาอีโก้มาฟาดฟันกันมันก็เจ็บเปล่าๆนะ มองแบบนั้น นะคะ แต่ส้มมองว่าในเรื่องของ การที่จะแบบว่าหงุดหงิดใส่กันอะไรแบบนี้นะ ค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่ไปอยู่ที่ช่วงปลายเดือนเลย นะคะ King of Pentacles หัวกลับค่ะ ต้องบอกแบบนี้ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเงินก็มี นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ปกติเนี่ยนะคะ เป็นในเรื่องของอีโก้เนาะ เล็กๆน้อยๆ เป็นในเรื่องของการใช้เงิน การใช้เงินที่บางทีเนี่ยมีคนใช้เงินเยอะ นะคะ หรือเขายังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบอีกฝ่ายหนึ่ง ยังไม่พร้อมพัฒนาความสัมพันธ์เพิ่ม เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะ ยังไม่ได้มีความมั่นคงทางด้านการเงินมากพอ ก็มี บางคนคุยกันมาแล้วเนาะเลย6เดือนมาแล้ว แต่ยังไม่พร้อมพัฒนาต่อ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เรายังไม่พร้อมอะคุณให้เวลาเราในการหาเงิน สร้างเนื้อสร้างตัวอีกสักนิดได้ไหม จะเป็นอารมณ์นี้ นะคะ จะเป็นอารมณ์นั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหา พอขึ้นไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมาเนี่ย มันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ มีเรื่องของคนเก่าเข้ามา และไปมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวด้วย คือมีคนหนึ่งที่ไม่รู้จักพอในความสัมพันธ์ และไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็มี นะคะ Seven of Swords 7ดาบ ในเรื่องความรักคือมีการปกปิดปิดบัง ในบางคู่ที่ความสัมพันธ์ยิ่งไม่ชัดเจนอยู่แล้ว จะมีการปิดบังในความสัมพันธ์เนาะ วางแผนปิดบังอำพราง ลับลวงพรางกันไปนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้ อีกคนอีกฝ่ายหนึ่งรู้เนาะ นะคะ แต่ส้มบอกเลยนะว่า มันเหมือนมีเซนส์อยู่ แต่ยังไม่อยากไปรับรู้ความจริงเท่านั้นเอง ส้มมองว่าทุกคนรู้ ถ้าเกิดคู่ที่ไม่ปกติ แล้วมันมีการตั้งใจปกปิด เชื่อไหมว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้นะ แล้วหงุดหงิดบอกไม่ถูก The High Priestess หัวกลับ ขึ้นไพ่ชาวมีน คือ ในช่วงปลายเดือนอะนะ เซนส์มันจะมาแรงมากแล้วเรารู้สึกเลยว่า เฮ้ยมัน ความสัมพันธ์ที่ไม่ปกตินะ ย้ำนะ เราจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีการทำอะไรลับหลังอะ แต่ว่าเราแค่ยังบางทียังหาหลักฐานไม่เจอ มันจะหงุดหงิดบอกไม่ถูกนะ นะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆเข้าไว้ถ้ายังหาหลักฐานไม่เจออย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งไปกล่าวหานะ ใจเย็นๆก่อน <laughs> นะคะ ในความสัมพันธ์ที่ปกติอยู่แล้วนะคะ มันอาจจะมีหงุดหงิดใจกันบ้างนะคะ แต่มันเหมือนกับว่า จะมีคนหนึ่งที่รู้สึกว่า ถึงอีกฝ่ายจะหงุดหงิดใส่เรา ที่เราอาจจะไม่พร้อม แต่เราก็ยังอยู่กับเขา เรายังตัดเขาไม่ได้หรอก และถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะอยากได้เนาะ จะอยากได้การเอาใจใส่ จะอยากได้การตามใจนะคะ หรือว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ที่รวดเร็วแต่ยังไม่ได้ก็ตาม ก็ยังจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อนะ เพราะว่าตัดใจไม่ได้ยังรักอยู่นะคะ มันจะเป็นอาการของความรักความสัมพันธ์ที่ จะมีคนหนึ่งที่พยายามเก็บเกี่ยวความสุขณตอนนี้ไว้นะคะ ชิลๆก็มีพยายามเก็บเกี่ยวความสุขณตอนนี้ไว้ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งถ้าทำใจไม่ได้เนี่ยหงุดหงิดไปก็เท่านั้น เพราะว่ายังออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้อยู่ดีนะคะ <laughs> ก็เป็นอารมณ์ที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อนะ ส้มมองว่าหลายคนนะคะ มาดูสำหรับผู้ที่มีอิทธิพลนะ กับชาวกรกฎนะ ขึ้นไพ่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ Nine of Cups คนเนี้ยเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเหมือนกันนะ มีความเอาแต่ใจตัวเองอยู่ แต่ในอีกมุมเขาก็ใจดีใจกว้าง เวลาใจดีใจกว้างนี่คือเปย์หมดหน้าตักเลยนะ ถ้าทำถูกใจนี่เปย์เต็มที่นะ แต่ถ้าไม่ถูกใจก็คือเขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เป็นคนมีอีโก้สูงนะคะ นะ ในบางคนแค่อีโก้สูง แต่ในบางคนก็มีความสัมพันธ์ที่เก็บไว้เยอะด้วยนะคะ Three of Crystal ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อันเนี้ยส้มมองว่าตัวชาวธาตุดินกับชาวกรกฎค่อนข้างจะอยู่กันแบบเข้าใจกันดีนะคะ นะ อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อย หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัด ก็ตามนะคะ แต่ส้มมองว่าหลายๆคู่อยู่กันแบบผูกมัดแหละ แต่พยายามจะไม่ผูกมัด เพื่อไม่ให้อึดอัดใจกัน ช่วยร่วมด้วยช่วยกันก่อร่างสร้างตัวหาเงินหาทองกันค่อนข้างดีเลยค่ะนะคะ แต่พยายามไม่บีบบังคับใจกัน อยู่กันแบบให้ช่องว่างกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ว่าให้เลยจนแบบทะเลถลายกันได้นะนะคะ อยู่กันแบบเข้าอกเข้าใจกันดีนะ ในบางคู่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือไม่ผูกมัด แต่ก็ยังยอมอยู่ด้วยกันก็มี Ten of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาเหนื่อยนะ บางคนเนี่ย ถ้าเป็นความสัมพันธ์ปกติคือเขาทุ่มเทมากๆ เหนื่อยหนักแต่ไม่ยอมออกไปจากความสัมพันธ์ เขารักคุณมาก แต่ในบางคนเขากำลังมีอะไรปกปิดปิดบังคุณอยู่ นะคะ ต้องดูนะว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ อยู่ในระดับไหนนะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวกรกฎในกรณีแรก ส้มมองว่า เขาก็เต็มที่กับคุณนะ ในบางครั้งอาจจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงบ้าง ไม่ชอบให้ใครมาบังคับบ้างนะคะ แต่เขาก็ทุ่มเททำงานหนัก เพื่อก่อร่างสร้างตัวกับคุณนะคะ คือเป็นส้มมองว่าเป็นความรักที่พอดีพองามไม่บีบคั้นกันมากเกินไปเหมือนกัน นะคะ ถึงแม้บางครั้งจะแอบเอาแต่ใจบ้างนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติ เขาอาจจะมีความรักเผื่อเลือกเยอะแยะมากมาย ปกปิดปิดบังในเรื่องความสัมพันธ์ และชอบที่จะอยู่กับคุณแบบไม่ผูกมัดและไม่ชัดเจนด้วย นะคะ มาดูกันในเรื่องของคนโสดสนิท โสดสนิท โสดมีคนเก่า โสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนค่ะ มีคนมาสนใจคุณเยอะมากนะ ชาวกรกฎ นะคะ มีคนมาชอบคุณชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อันนี้ จะเป็นสไตล์แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการพูดคุยนะ สำหรับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนี่สายเปย์ นะคะ สายเปย์ต้องดูด้วยค่ะว่าเขาเปย์เราคนเดียวหรือมีคนอื่น ที่เขาเปย์ด้วยนะ เป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจแต่ใจใหญ่นะคะ ในเรื่องเงิน มีคนเข้ามาอีกไหม มีคนเก่ากลับเข้ามานะคะ นะ คนเก่าชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลกลับเข้ามาแต่คุณอาจจะไม่เอาแหละ ตัดก็คือตัด ส่วนใหญ่เนี่ยส้มมองว่าคุณตัดนะ คุณ ส้มมีความรู้สึกว่าคนโสดชาวกรกฎอะ ไม่สนใจอะไรที่ทิ้งไปแล้ว ไม่สน เพราะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจ เลิก เราคิดมานานแล้ว เราคิดมาดีแล้ว ทนมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นคนเก่าที่เลิกไปแล้วกลับเข้ามา เราไม่กลับไปแล้ว เราคิดมาดีแล้ว เราขอเก็บเกี่ยวความสุข ไม่ขอกลับไปจม ไม่ขอกลับไปให้โอกาส คือเด็ดขาดมาก นะคะ เด็ดขาดมากเลย มีชาวมีนคิดถึงคุณแต่อาจจะไม่ได้เข้ามานะ นะคะ ส้มมองว่า ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันในบางคนจะอยากกลับเข้ามาแต่อยากกลับเข้ามาหาคุณแบบมีแค่มีความสัมพันธ์เรื่องบนเตียง แต่ไม่ได้พัฒนาความ ไม่ได้คิดจะพัฒนา ให้มันดีขึ้นในระยะยาวอะ นะคะ ก็แค่อยากเรื่องบนเตียงเท่านั้นมันไม่โอเคเลยอะนะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดสนิทเนี่ยส้มมองว่า ตัวคุณเองน่ะ อาจจะมีใจร้อนอยู่กับบางคนนะ ถ้าเกิดมีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเข้ามาคุณอาจจะแบบรีบร้อน มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะ แต่ ส้มอยากให้คุณค่อยๆดีกว่า เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ พอเวลาเขาใจร้อนเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บแต้มก็ได้ นะดูดีๆดีกว่าเนาะเพราะว่ามองดูเนี่ยพอขึ้นไพ่คิงถือเหรียญหัวกลับมันเหมือนกับเขายังไม่พร้อมที่จะ รับผิดชอบนะ มีเพียงแต่ความรักหรือคำพูดคำว่ารักให้เท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ต้องดูด้วยค่ะเป็นคนตลกสนุกสนานแต่ว่า มัน ข้างหลังเขาว่ามันอาจจะมีปมในเรื่องความรักเก่าหรือว่ามีความเศร้าแฝงอยู่หรือว่าเขาอาจจะมีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์อยู่ นะคะส้มมองว่าชาวกรกฎมีเซนส์อยู่นะคะถ้ารู้สึกคุยกับใครแล้วมันไม่สม่ำเสมอหรือมันหงุดหงิดอะส้มมองว่า อันนั้นนะคุณน่าจะตัดออกไปเลยรวมถึงคนที่มีคนคุยด้วยนะคุยมากกว่า6เดือนขึ้นไปอะส้มมองว่า ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุยกับใครแล้วอะแล้วคุณรู้สึกหงุดหงิดแปลกๆรู้สึกว่าเขาไม่สม่ำเสมอเหมือนอยู่ดีๆก็บล็อกไปหรือหายไป แล้วก็ทำเป็นกลับมาแบบปกติมาหยอดมุกตลกให้เราแบบ หายโกรธแบบเนี้ยเฮ้ยมันแปลก มันแปลกแล้วเรารู้สึกหงุดหงิดใจยังไงบอกไม่ถูกรู้สึกระแวง อันนั้นอะ ต้องเอะแล้ว นะคะ อันนี้คือต้องเอะแล้วนะ นะคะสำหรับการคุยกันเนี่ยส้มมองว่าก็ยังหลายคู่นะยังคุยกันแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรบ้าง ส่วนใหญ่อุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ นะรวมถึงอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าใครปกปิดปิดบังคุณอะคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามัน ร่างกายหัวใจตัวเรามันจะวุ่นวายใจแปลกๆอันนั้นให้เอะได้เลยนะคะชาวกรกฎให้เอะได้เลยส้มบอกเลย นะคะให้ชะลอความสัมพันธ์ได้เลย มาดูในเรื่องของ ไพ่ Shadow Scape Tarot นะคะขึ้นไพ่ Seven of Pentacles อันนี้วิธีการวางตัวที่ดี นะคะ คนโสดไพ่ใบนี้คือไพ่การพิจารณา นะการพิจารณาความละเอียดรอบคอบเห็นไหมคะก่อนเราจะเด็ด ผล นะคะก่อนเราจะเด็ดผล ให้เราพิจารณาให้ละเอียด เพราะฉะนั้นคนโสดเวลามีใครเข้ามาค่อยๆเลือกค่ะ เอาผลที่ดีที่สุด นะมีคนเข้ามามากมายเนี่ยบางคนมีเข้ามามากกว่า1คน ค่อยๆเลือกค่ะ ใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการค่อยๆเลือกแล้วคุณจะได้สิ่งที่ดี ไม่ต้องรีบนะคะ คนที่มีคู่ส้มมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆในความสัมพันธ์นะ มันมีเรื่องราวดีๆอยู่นะ คุณอย่าไปจมกับเรื่องราวที่ไม่ดีนะในบางคู่ปัญหามันแค่เล็กๆน้อยๆอาจจะมีปัญหาเก่ากลับมานู่นนั่นนี่ หรือบางทีหงุดหงิดใจไปเองเรื่องงาน แล้วอาจจะมาลงกันไม่ดีเลย นะถ้าคนรักยังดีกับเราควรจะเก็บเกี่ยวเรื่องราวดีๆนะเก็บเกี่ยวผลไม้เก็บเกี่ยวสิ่งที่มันเติบโตงอกงามในเรื่องความรักกันไว้ นะคะ สำหรับคนมีคู่ที่แบบสงสัย ในเรื่องความสัมพันธ์เนาะ ให้ค่อยๆพิจารณานะคะ หากรู้สึกว่าใครมีอะไรปิดบัง อย่าเพิ่งไปถาม ให้พิจารณาสืบเสาะหาข้อมูลเงียบๆค่ะ แล้วคุณจะได้พบความจริงนะคะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมก็ไม่ต้องสืบค่ะ เอาที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจนะคะ มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้านะ แนะนำอะไร เป็นในเชิงบวกเนาะ ให้กำลังใจให้กับคุณในเรื่องความรัก Angel of Action ค่ะ นางฟ้าบอกว่าคุณควรก้าวเข้าสู่พลังงานดีๆนะ คนโสดเนี่ย เลือกคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณรักและคุณมีกำลังใจ เดินไปหาพลังงานดีนะคะ ไม่ระแวง คนมีคู่ก็เช่นเดียวกันนะคะ มองว่าคุณควรโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินการดูแลตัวเอง เป็นอันดับหนึ่ง ใครความรักไหนที่มาทำให้คุณรู้สึกว่ามันถูกลดทอนคุณค่าหรือเป็น toxic ทำให้คุณระแวงกินไม่ได้นอนไม่หลับ ทำงานไม่สม่ำเสมอ ควรชะลอกับความสัมพันธ์นั้นนะ <laughs> นะคะ gratitude มันเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องจริงนะ ความกตัญญูความรู้คุณอะไรต่างๆ เกี่ยวกับญาติพี่น้องเกี่ยวกับคนรอบตัว เพราะฉะนั้น เรื่องความสัมพันธ์ ส้มจะพูดกว้างๆว่า คุณอาจจะต้องดูให้ดีว่าใครมีบุญคุณกับเราต้อง manage ต้องบริหารเวลา บริหารการดูแล ระหว่างคนรัก ระหว่างญาติพี่น้อง ระหว่างคนรักกับคนรอบตัว บริหารให้ดีค่ะ แล้วมันจะไม่เกิดปัญหานะคะ เข้าใจนะคะ นะ โดยเฉพาะเรื่องครอบครัวอาจจะต้องไป บางคนเนี่ยปัญหาความรักมันเกิดจากปมในวัยเด็ก ก็ต้องไปแก้ตรงนั้นนะคะ Angel Warriors นะคะ อันนี้คือ กองทัพเทวดานางฟ้า ส้มจะบอกว่าชาวกรกฎไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลก เวลาคุณมีปัญหาอะไรในเรื่องความรักปรึกษาคนใกล้ชิดได้ หรือบางทีคนใกล้ชิดที่เขาเป็นห่วงคุณเนี่ย เขามีข่าวมาบอก เขามาเตือน เป็นคนที่เขาหวังดีกับคุณมาตลอดนะ เขามาบอกมาเตือนขอให้รับฟังนะคะ เพราะว่าทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณน่ะ จริงๆแล้วเขาอยากให้คุณมีความรักที่ดี ไม่อยากให้คุณมีอุปสรรคปัญหาในความรักหรอกนะคะ เพราะฉะนั้น ส้มมองว่าคนที่รักคุณมีอีกเยอะ กลับมาโฟกัสที่คนที่เขารักคุณดีที่สุดนะคะ ขอบคุณชาวกรกฎนะคะ ขอให้ชาวกรกฎมีความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคน สุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ